สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอดสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยนะนะครับ ก็เช่นเคย วันนี้เรามารับชมรับฟังวิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตานะครับ บริเวณร่างกาย วันนี้เริ่มที่ดวงครูดวงที่แปดนะครับ ช่องอะไรเอ่ยตนุนะครับ ตนุแปลว่าอะไร แปลว่า วาสนา แปลว่าชื่อเสียง แปลว่า การดำเนินชีวิตนะครับ จริงๆแล้วก็อีกนิดนึงครับ ก็คือตนเองนะครับ ง่ายๆ ตนเองนะครับ ถ้าภาษาบ้านๆสมัยก่อนครูบาอาจารย์ก็จะสอนว่าตนเองบ้านเกิดชื่อเสียงนะลูกนะครับ อย่าลืมนะทุกท่านช่อง ภพ เรือน ความหมายเดียวกัน มาดูกันครับ ดวงครูดวงที่แปด ขอบคุณดวงครูทุกท่านนะนะครับ เหมือนเดิม คนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ เอาไว้อะไร เอาไว้ ฝึกตนครับ เราไปฟังโหราศาสตร์ แต่เรา ชอบ แต่เราอะลองศึกษาดูสักนิดสักหน่อยเพื่ออะไรเพื่อตัวเราเองนะครับ ดังนั้นง่ายมากครับโหราศาสตร์ เราไปดูกฎข้อที่หนึ่งว่าเราเป็นใคร ข้อนี้ถือว่าดวงนี้ถือว่ายากนิดนึงนิดนึงนะครับ ยากนิดนึง แต่ฟังผมเพลินๆเนี่ยคุณเข้าใจแน่นอน เราต้องพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นดวงคนหรือดวงเทวดา นะ อย่าลืม นะครับ ดวงคนหรือดวงเทวดา ดวงตนุเนี่ยขออนุญาตเกิดนิดนึงนะครับ ต่อไปผมไม่เกิดแล้วนะดวงคนมีอะไรบ้าง มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีหก มีเจ็ด นี่คืออาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ ศุกร์ เสาร์ ที่เหลือคือกึ่งคนกึ่งเทวดาคือพฤหัสและราหู ส่วนเทวดาจ๋าเลยคือมฤตยูและเกต นะครับ ดังนั้นข้อนี้ยากตรงไหนครับ เมื่อเราคำนวณแล้วเราได้เป็นพฤหัสบังเอิญบังเอิญ ที่บอกว่ากฎข้อหนึ่ง ไปแล้วกฎต่อมา มีเทวดาสิงแฝงถึงดวงไหม ไม่มี กฎข้อที่สองคืออะไร ไปดูว่ามีลักษณะพิเศษถึงดวงไหม เขามีอะไร นับหนึ่ง สอง สาม สี่ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ บังเอิญว่าดวงชะตาเนี้ยได้จตุสไดหรือจตุโกณแล้วแต่ถิ่นที่คุณเรียนอย่ากังวลนะ บางคนทะเลาะกันตายเลยนะครับว่าไอ้แค่คำว่าจตุเนี่ย ผมว่าโอ้ยคิดยังไงนะครับคุณไปเรียนที่นู่นก็ใช้อันนู่นคุณเรียนที่นี่อย่าคิดมากครับอย่าไปทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องขอร้องนะครับมันแปลว่าจตุว่าสี่ทิศสี่ทางนั่นเองครับน้ำมาบาทะดินน้ำลมไฟอากาศนั่นแหละง่ายๆนะครับที่เขาบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ดังนั้นบังเอิญว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์ว่าเขาเป็นพฤหัสดวงเดียวถูกไหมถูกแต่ไม่ถูกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เรามาแก้หัวคอบ่าไหล่จนปลายเท้าแต่ถ้าเกิดคุณไปแก้สวมแหวนไปแก้ชัยภูมิฮวงจุ้ยสบายจิบจิบดวงนี้ถือว่าการแก้หัวคอบ่าไหล่จนปลายเท้าถือว่ายากที่สุด ในบรรดา การต้องวิถีพิถันนะครับดังนั้นเราบอกว่าเราเป็นพฤหัสเราเป็นดวงคนไหม มันไม่ถูกนั่นเองนะครับง่ายๆเขาคือใครดังนั้นคำว่าจัตุโกณมันแปลว่า จัตุโกณถึงดวงเขาหมดเนี่ยเราต้องเอามาหมดครับดังนั้นเขามีอะไรบ้างมีห้า มีสอง มีหนึ่ง มีหกและมีอะไร มีแปดมีเก้าดังนั้นน่ะเห็นไหม เก้าคือเทวดาเกิดมาตีเป็นเทวดาเลยนะครับถ้าดวงนี้ไม่มีเก้าเหรออาจารย์ นะครับถ้าไม่มีเก้า เขาเป็นดวงคน แต่คำว่าคนของคุณเนี่ยสิทธิ์ของคุณเลยคุณจะเป็นเทวดาหรือคุณจะเป็นคนเขาบอกว่าห้า กับแปดกึ่งคนกึ่งเทวดา นั่นเองถ้าเกิดเองเดินทางปกติแล้วเองไม่เคยกิเลเลยเป็นไปเถอะครับแต่ถ้าเกิดเองเกเรปุ๊บเทวดาจะเบิร์ดกะโหลกก่อนเลยก็คือจะให้คุณตายหนึ่งครั้งถึงบางคนสองครั้งครั้งที่สามเขาไม่เก็บไว้ครับดังนั้น เราฟังกันเพลินๆนะผมวิเคราะห์แล้วนะครับว่าครั้งเดียวนะดวงนี้คือดวงเทวดาในเรื่องของช่องตนุที่เหลือ ชิวๆนะครับดังนั้นกฎข้อแรกได้แล้วตอนนี้เราต้องการเสริมเติมแต่ง ตนุคือตนเองมาเกิดชื่อเสียงพฤหัสเอามาวางมาวงไว้ว่าโอ้เขามีคู่มิตรคู่ท่าคู่สมพลอะไรบ้างมีอะไรมีเลขหนึ่งมีเลขสองเลขสามดังนั้นอะไรดีสุดในดวง อะไรตัดทิ้งบ้างสามตัดทิ้งเพราะอะไรเป็นมรณะอย่าเพิ่งไปใช้จริงๆใช้ได้ไหมมีคนทักถามผมว่าส่วนตัวเลยใช้ได้ครับแต่อย่าใช้จนไปเป็นประจำยกตัวอย่างว่าเฮ้ย นะอังคารเสียวันเนี้ยฉันจะไปแต่งงานบังเอิญว่างานแต่งงานนี้เขาว่าฟอร์มเขาชุดเขาบอกว่าแกต้องใส่สีชมพูมาเฮ้ยฟังหมอดูบอกว่าห้ามใส่สีชมพูมาโอ้ยอย่าขนาดนั้นครับวันเดียวสองวันใส่ไปเถอะมันมีตั้งสามร้อยหกสิบห้าวันวันเดียวหลังจากนั้นเนี่ยอย่าใส่คืออย่าถือจนเป็นประจำอะนะครับห้ามเด็ดขาด นะครับแต่นั้นเข้าใจตรงกันแล้วนะแต่ที่เหลือล่ะ เรารู้โหราศาสตร์เนี่ยเราเลือกสิ่งที่ดีสุดได้ครับคืออะไร ดังนั้นมีสองกับมีหนึ่งดี อะไรดีสุดดีเหมือนกันแหละเพราะอะไรมันถึงดวงกับถ้าทำงานดีอภิปหาดีเลยเหลือไปดูนิดนึงครับเพราะอะไรดีในดวงแล้วไปดูในทักษาซิอ๋ออาทิตย์เป็นกาลีตัดได้ก็ตัดตัดไปได้ก็ใช้ได้เพราะดีในดวงแต่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดได้สำหรับดวงนี้คืออะไรใช้ดาวจันทร์ครับ นะครับดาวจันทร์เลขสอง ดังนั้น สวมแหวนได้ไหมสวมได้ครับนิ้วนางข้างขวาเอาความหมายดาวจันทร์มาสวมใส่แต่นี่เราเรียนการแก้เสริมเติมแต่งหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้า ตำแหน่งไหนราศีกุม นะครับไปดูเขาเป็นดาวเทวดาราศีกุมอยู่ไหนเอ่ยกอไก่กอไก่กอไก่ <laughs> ข้อนี้ยากนิดนึงนะครับก็คือลูกกระเดือกตรงคอแต่ช่วงท้ายคนติดตามผมไปดูเลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนมันง่ายมากสำหรับผู้หญิงยากมากสำหรับผู้ชายแต่มาเรียนโหรวิศวะแล้วมาดูกันดังนั้นมาดูกันครับดาวจันทร์นะอะไรที่สูงกว่าสะดือขึ้นมานะครับขึ้นมาขึ้นไปก็ได้นะครับ ใช้อะไรใช้ได้หมดเลยนะครับดูที่คุณแล้วนะครับคืออะไรคุณจะเจาะคุณจะสักคุณจะแขวนเรื่องคุณนะครับเจาะอาจจะเจ็บน้อยดังนั้น ง่ายสุดคือเอออาจารย์เอาไข่มุกมาแขวนดีไหมในกรณีที่เป็นผู้หญิงเนาะนะอาจารย์ผมสักดอกบัวเลยไหมได้ครับอาจารย์ผมหาพลอยสีเหลืองหรือเอ่อ บุษราคัมมาได้ไหมได้หมดเลยครับอาจารย์ผมแขวนพระแม่ลักษมีได้ไหมได้หมดนะแล้วต่อมา ดีถัดมาคือดีที่สองคือดาวอาทิตย์เนาะก็ตามนี้เลยครับ คุณจะแขวนพงแขวนเพชรแขวนทับทิมแขวนมณีแดงแขวนระฆังเล็กๆน่ารักได้หมดครับเพราะเสริมดวงคุณแต่ถ้าเกิดเรารู้โหราศาสตร์ล่ะถ้าเกิดเราใช้อาทิตย์มันแปลว่าเรา จะต้องมีเกียรติมีชื่อเสียงเราจะต้องตรงไปตรงมาตรงต่อเวลาเราต้องอยู่ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่แต่ถ้าเกิดเราใช้พลอยสีเหลืองหรือไข่มุกเราแปลว่าเราต้อง take care ดูแลคนผนวกไปด้วยเช่นเราเป็นครูบาอาจารย์เป็นพุทธหัตถ์เนาะอาลูกศิษย์มาเรียนนะลูกนะถ้าเกิดเราใช้พระอาทิตย์เลขหนึ่งเฮ้ยแกต้องมาเรียนแกต้องตรงต่อเวลานะเพราะคือความหวังดีนั่นเองนะครับดังนั้น ง่ายไหมง่ายมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญมาดูกันครับว่า ตรงเนี้ยครับที่บอกว่าอ๋อขออภัยครับการกระโดดนิดนึงนะขออภัยครับเดี๋ยว back กลับมานะครับบอกว่า เมื่อกี้เนี่ยครับเขาเป็นอะไรดาวเทวดา นะครับเห็นไหมครับว่าดาวเทวดาดังนั้นเราต้องไปดูที่ราศีอะไรราศีกุมอยู่ไหนเอ่ยกุมกุมกุมดาวเทวดากุมดาวเทวดา นะครับบริเวณอะไร ลูกกระเดือก ตรงไหนเราก็มาดูครับนี่ครับ ตรงเนี้ยคือข้อยากสำหรับ ใครบางคนคืออะไรต้องอยู่ลูกกระเดือกพอดีอะนะครับยากไหมยากเนาะแต่ผู้หญิงอ่ะ ใส่ได้ครับเดี๋ยวหลังผมจะให้น้องแอดมินเขาพิมพ์คำว่าอะไรเนาะ <laughs> เรียกไม่ได้ทักทีเลยถ้าจำไม่ผิดเนาะเขาเรียกว่า snocker soccer หรือสักอย่างนะผมขออภัยด้วยนะครับภาษาอังกฤษบางทีก็ไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณมาแขวนตรงนี้อันตรายไหมอันตรายครับเพราะอะไรมันอาจจะอยู่ช่องอะไร ช่องวินาศของดวงชะตา สูงมากไปก็อยู่ช่องเงินมันอาจจะ ไม่ได้ดังนั้นต้องเป๊ะนะครับต้องเป๊ะดังนั้น สักนี่ถ้าทางจะดีสุดนะครับเพราะอะไรเฮ้ยมันอยู่ตัวนี้ไม่ขยับขยับเคลื่อนไหวถ้าเกิดเราใส่สร้อย ใส่สร้อยใส่เพชรนิลจินดาอาจจะไหลลงมาตรงลูกเอ่อตรงบ่าไหลเราอันเนี้ยมันอาจจะมีผลในเรื่องของช่องอะไรวินาศ ได้โดยเราไม่รู้ตัวดังนั้นข้อยากมีข้อง่ายก็มีต้องพิถีพิถันสำหรับคุณนั่นเองอย่าลืมนะใช้ดาวอาทิตย์ก็ได้ใช้ดาวจันทร์ก็ได้นะครับแต่ดีสุดคือดาวจันทร์ แต่ความสำคัญคืออะไรหนึ่ง วัตถุที่คุณออกมามันถูกต้องไหมสองผู้ปลุกเสกสามผู้ปลุกเสกไม่อยู่แล้วไม่รู้ไม่แน่ใจไปซื้อเข้ามาจาก Lazada Shopee คุณปลุกเสกเองได้สามเวลาที่คุณใส่ในห้วงเวลานั้นน่ะ มีดาวอะไรมาทับหรือไม่ยกตัวอย่างในปัจจุบันดวงเนี้ยดาวเสาร์มาทับเฮ้ยเราจะใส่อะไรดีใส่อาทิตย์ดีสุดครับเพราะมันเป็นอะไรหนึ่งห้าเจ็ดถ้าเราไปใช้สอง ห้าเจ็ดมันไม่ว้าว มันไม่มันพอกระเทินอ่ะมันไม่สุดนะนี่คือถ้าเกิดเรารู้โหราศาสตร์เราต้องพิถีพิถันพอสมควรกับอะไรรู้ไหมครับกับเวลาแขวนเนี่ยตำแหน่งมันถูกต้องไหมนั่นแหละมันจะได้เกิดมรรคเกิดผลนั่นเอง วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ทุกท่านติดตามรับชมรับฟังและก็ขอขอบคุณดวงครูอย่าลืมนะฝากกดติดตามช่องดวงมงคลชีวิตและโหรวิศวะพารวยด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับ